ครับผมชัดเจนพันธุ์ข้าวครับ คลิปนี้จะพาทุกท่านมาทำการนะครับ ถอนกล้านะครับ กล้าข้าวเหนียวน่าน59เบอร์18นะครับ แปลงทดลองนะครับ แปลงทดสอบนะครับ แปลงเปรียบเทียบ Grow Out Test นะครับ ก็ผมทำการเพาะใส่ถาดหลุมนะครับเนี่ยครับที่ผมทำคลิปไว้นะครับ เพาะใส่ถาดหลุมตอนนี้ข้าวก็ได้อายุเกือบจะ30วันแล้วนะครับ ก็ยังอยู่ในหลุมอยู่นะครับ ทีนี้ผมจะทำการถอนมานะครับ ถอนมาปักดำแล้วนะครับ เราไปดูกันครับว่าเป็นยังไง นี่ฮะ รากเขาก็แทงออกมานะครับ ว้าว เห็นรากไหมครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปทำการ ปักดำนะครับ นี่ฮะ แปลงที่ผมจะดำเนาะ นะครับ แปลงนี้ก็ทำการปักดำไปก่อนหน้าแล้วนะครับ ก็4แถวนี้นะครับ ก็ได้ระยะทางประมาณนี้นะฮะใช้ทั้งหมด2ถาดนะครับ ก็เรียงลำดับจากน้อยไปมากเลยนะฮะ นี่ถาดที่34ก็ไล่ไปนะครับ แล้วก็วนกลับมาขึ้นแถวใหม่ นะครับ อันนี้คือปลูกต้นเดียวนะฮะ ต้นต่อต้นเลยนะฮะ1เมล็ดต่อ1ต้นเลยนะครับ ต่อจับต่อต้นเลยนะครับ ผมเปรียบเทียบให้ทุกท่านเห็นว่าข้าว1เม็ดเนี่ย มันจะแตกกอออกมาได้เท่าไหร่นะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นข้าวเจ้าหอมอรวีนะครับ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นข้าวน่าน59เบอร์18เป็นข้าวเหนียวนะครับ อันนี้ผมจะเก็บไว้กินนะครับ เก็บไว้กิน ก็เกสรมันมีโอกาสผสมกันได้ไหมมีครับ แต่ว่าน้อยมากๆนะครับข้าวเจ้ากับข้าวเหนียว นะครับ ในเรื่องของการผสมกลายพันธุ์เกสรตรงนี้ น้อยมากครับ แต่ว่าผมก็เอามาคั่นไว้นะครับ คั่นกั้นไว้ข้าวเจ้า แล้วก็ ถัดไปก็จะเป็นข้าวน่าน59เบอร์18อีก2แถวนะครับ เสร็จแล้วก็จะเป็นข้าวเหนียว เบอร์ข้าวเหนียวกข24นะครับกข18แล้วก็หอมกุสุมา ที่เหลือก็จะเป็นน่าน59หมดเลยนะครับ มีข้าวเจ้าแค่โซนนี้โซนเดียวนะครับเนี่ยครับ อันนี้คือข้าวเจ้าหอมอรวีนะครับ ที่ดำใหม่ นะครับ ส่วนตรงนั้นเป็นข้าวเจ้าหอมอรวีที่ซื้อกล้ามาปลูก อายุได้3สัปดาห์แล้วนะครับจากนั้นผมก็จะทำการถอนนะครับจาก นะครับถาดหลุมนะครับ ถาดเพาะตรงนี้นะครับขึ้นมาใส่ นะครับ ถังไว้นะครับ อันนี้คือ อายุเกือบจะครบเดือนนะครับ เกือบจะ30วันนะครับน่าน59เบอร์18ตราเขี้ยวงูทองนะครับ แต่ว่าชัดเจนปลูกมานะครับ รอบหนึ่งแล้ว นะครับ ถอนก็ง่ายๆครับ ดึงออกมาเลยฮะ ดึงออกมาเป็นกำเลยนะครับ ชวบ รากก็จะติดมาด้วย ใส่ถังไว้ ชวบ ไม่ได้ถอนยากครับ ถ้าทำแบบนี้เนาะก็เหมือนการ ทำนาโยนเนาะ แต่นาโยนจะเป็นถาดที่เล็กกว่านี้ นะครับอันนี้คือ ถาดที่ผมหาซื้อได้แถวบ้านผมเนี่ยร้านเกษตรร้านปุ๋ย ครับ คืออัตรางอกนี่ก็เห็นนะครับว่า นะครับขึ้นทุกหลุมทุกถาดนะครับ งอกดีนะครับข้าวชัดเจนนะครับ งอกดี อันนี้ก็ถอนไปดำได้ง่ายครับนี่ครับปลูกต้นต่อต้นนะครับท่านจะเห็นว่ามีแค่กลีบเดียวแต่กำลังจะแตกหน่อเนาะ นะครับอันนี้ครับข้าวอายุ1 เดือนจะประมาณนี้นะครับเนี่ย รากขาวจั๊วเลยแต่ว่าขดนิดนึงไม่มีปัญหาครับ ใส่ถังไว้ เดี๋ยวเราไปดูอนุภาค พลังการแตกกอของเขาครับว่าน่าน59เบอร์18เขาจะแตกกอดี แค่ไหนนะครับ เราไปชมกันการดำเนาะ